สวัสดีนะ เอฟ ซี เดี๋ยวถึงเวลาต้องขัดให้มันเรียบๆหน่อยนะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวขัดขัดเรียบก่อน นะท่านผู้ชม
ติดตั้งหน้าต่าง
ตอนนี้ก็ ใช้เครื่องขัดมันเบาแรงขึ้นเยอะเลยนะ เอฟ ซี แต่ว่า รู้สึกว่าปูนรอบนี้อ่า เขาเรียกว่า หินมันเยอะไปหน่อยนะ เอฟ ซี หินมันเยอะไปหน่อยนะ มันก็เลยยากๆนิดนึง อันนี้ก็จะขัดสวยเลยนะ เอฟ ซี ขั้นตอนการขัดสวยนะ มันก็จะยากนิดนึงเพราะว่าหินเยอะนะ เอฟ ซี อันนี้ก็ พยายามขัดให้มันสวยที่สุดนี่สิ เพราะว่าหินมันเยอะ เนื้อปูนน้อยเนี่ยสิ เนื้อปูนน้อยแล้วหินมันเยอะมันก็เลยยากนิดนึง นะถ้าเนื้อปูนเยอะหน่อยนึงนี่ขัดแป๊บเดียวเสร็จเลยสิ อันนี้เนื้อปูนมันเหมือนจะไม่ค่อยมีนะ
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว เก้า คันโตบ่มีแนวเฮ็ดโตอยากถ่ายคลิปสมมติว่าโตอยากถ่าย โตพ่นสีก็ได้โตเก็บสีก็ได้เด้อ ถ้าโตอยากถ่าย อยากพ่นบ่
มันจะยากตรงบริเวณขอบนะ
ฮะ
เอฟ ซี
พาผัวเธอไปปรึกษาแพทย์ได้แล้วนะ
เพราะตรงบริเวณขอบเนี่ยเนื้อปูนมันไม่มีนะมีแต่หินนะเอฟซี
บอกว่าสีหอม โอ้ขนมปังปิ้ง
ล่อตาล่อใจนะ
เออ หันมาก็เห็นเป็นถุงแล้วมันจะทำยังไงกับมันดีวะ เกะกะ พี่เก็บให้ดีกว่ามั้ง อืม อืมอืมอืม เป็นไรอ่ะ ทำไมต้องชักขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ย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  ทุกอันเลยได้หมดแล้ว ข้างบนยังได้หมดแล้ว อ้ยอ
ผมว่าเอาน้ำใส่ก่อนดีกว่า เพราะว่าตรงข้างในเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแห้งๆไปแล้ว
เอองั้นอยู่ด้วยกันได้
ใน เอฟ ซี
หอมเนาะ
เมื่อกี้ก้าวก็บอกว่าหอม
เหมือนขนมเลยกินนะ
เหมือนขนมเลยเหรอ
ใช่ เป็น
เฮ้ย
ในจมูก
เหมือนมี
แสดงว่าชอบ
เข้ามาหาพอดีอีกแล้ว ใช้เครื่องอันนี้ปุ๊บนี่โทรศัพท์มาตลอดเลยนะ เอฟ ซี โอเคครับผม
ระวังคนนั่งฝั่งโน้นเด้อ
สวัสดีครับ